ได้เวลารวมพลังกันแล้ว ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ
ไม่มีทางทำลายฉันได้แน่นอน เวลาที่เราต้องเจอกันแล้ว
มาเลย ยิงจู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  อันนี้ก็คือแม่ของฉันเมื่อกี้ทำร้ายลูกฉันดีนะ มาสิเจอกับฉันหน่อยเป็นยังไงล่ะสกิบิดี้มาเฮ้ยตบเพี้ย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 พลังมา
ขโมย
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยถูกขโมยไปอีกแล้วเพื่อนๆอีตัวใหม่มาแล้ว ตอนนี้กองทัพของฉันก็เหลือเพียงเท่านี้แล้วใครอะ ลาดคอกแมนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว พ่อ
ใช่
เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไม่ใช่นี่ตา
พ่อ
นี่ตานี่ตา
เอาตาเหรอ โอ้นึกว่าเป็นพ่อโถเอ้ยดูดิเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนี่
ตา
โอ้โหยังเหมือนนะ
ลูกยังหน้าใหญ่กว่าอีก
โอ้โหนี่มันเพิ่งเกิดไงตัวเล็กไงตัวเล็กหน้าก็เลยโต ไม่ได้เหรอ อ่ะได้
ใช้พลังเวทมนต์อืด
พลังเวทมนต์เจอกับสว่านพิฆาตอีกแล้ว
เกาะที่กันที่สุดนี่เกาะ
เจาะจือเจาะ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 กิ้ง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 เจาะเจาะกิ้ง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 
เกาะที่กันทุกอย่างได้ ไม่รู้สึกอะไร เกาะนี้ทำมาจากไม่มีทำทางทำร้ายได้
เอาจริงปะเนี่ยกิ้ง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  กิ้งกิ้งโอ้โห ไม่สะทกสะท้านเลย นี่งั้นเจอสว่านที่มือของฉัน อันเนี้ยแหลมที่สุดในโลก สามารถทิ่มทะลุทุกอย่างได้ จืด
ไม่รู้สึก
นี่เป็นไงล่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ทิ่มเข้าไปทั้งแขน
จริงๆ
ทิ่มเข้าไปทั้งแขนทะลุมาด้านหลังเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช้ จริงๆผอมตัวลงต่างหาก
เนี่ยฉันทิ่มทะลุมาด้านหลัง
ไม่โดนเลยเมื่อกี้ทำอ้วนอ้วนเมื่อกี้ใส่เสื้ออ้วนก็เลยทำให้ดูอ้วน
อ๋อ
ใช่
ตีโอ้โห ฉันจะสู้ได้สักตัวไหมเนี่ย มาสิ
ล่ออลูมิเนียม
เสร็จฉันละฉันได้ตัวแล้วเอามาเอากลับบ้านมา
ตอนนี้ ยังผอมกว่านี้อีก
เอ้ย
ไม่มีทางทำร้ายฉันได้หรอก
ได้ ฉันต้องไปฟิตกล้ามก่อนนะเดี๋ยวขอไปออกกำลังกายแป๊บหนึ่งให้กล้ามเพิ่มขึ้นมา
เอาว่าจะเอาไม้ตายเลยเหรอ
ไปออกกำลังกายชุบ ปุ๊บฮ่าดูเลย ฉันมาพร้อมกับกล้ามและก็
พี่มาหน่อย
ระเบิดนิวเคลียร์ <laughs> เป็นไงล่ะ
ไม่อยากบอกเลย
ฟิตกล้ามมาแล้ว ฮะมันมาสองตัวเหมือนกัน
สร้างอลูมิเนียมพี่ใหญ่กว่าเดิม
ใช่
สร้างอลูมิเนียมพี่ใหญ่กว่าเดิม
ฉัน มาสองตัวแค่สามตัวเองเหรอ สบายมากฉันก็มี
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
สามตัวที่เหมือนกัน
จริงๆฉันโหดกว่าสามตัวเท่านั้น
ฉันมีสี่ตัวเลย
ฉันยังโหดกว่าสี่ ตัวที่รวม
ฉันมีห้าตัวเลยอ้าวไม่ใช่อันนี้คนละแบบ ฉันมีห้าตัวเลยเป็นไงล่ะ
สู้ฉันไม่ได้
คิดว่าจะสู้ฉันได้นะ
ตัวเดียวยังสู้ฉันไม่ได้
ฉันมีห้าตัวเหมือนกันน่ะได้เวลารวมพลังกันแล้ว ตืดตืดดืด
ไม่มีทางทำลายฉันได้แน่นอน
ตืดดืด ทีเดียวกระเด็นอะทีเดียวกระเด็น ดืดโอ้โหโอ้โห ห้าตัวเหลือตัวเดียว โดนพัดลมดับไปเลย ห้าตัวในที่สุดฉันก็เหลือแค่ตัวเดียว แต่ตัวเนี้ยบอสสุดของฉันละ มาสิ ลุยกันเลย
ไม่ได้
ติว <laughs> บอกแล้วทีเดียวอ่ะกลับมาได้ไงไวเหลือเกิน เฮ้ยเออ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วกดไปอีกแล้วไวเหลือเกินโดนโดนโดนอีกแล้ว โดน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 อีกแล้ว
อลูมิเนียมที่โหดที่สุด
โอ้โหโอ้โห
แปลงร่างใหม่
แปลงร่างเล็กอ้าวโถ่เอ้ยแปลงร่างกลับมาเป็นตัวเล็กกว่าเดิมโอ้แล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ย ได้ลุยตีตัวเล็กก็ไม่กลัวหรอกตู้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 
ดิจิตอลหลบ
เราเป็นดิจิตอลเหรอตู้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  เฮ้ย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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อยากเอาอีกก็ได้นะ
ได้ เฮ้ย ทำไมเปลี่ยนมาดูแก่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเมื่อไหร่จะเปลี่ยนเอาตัวอื่นบ้างล่ะ วนอยู่สองตัวเนี้ย แล้วฉันจะสู้ได้ นี่เป็นไงล่ะตายไป
เกิดไว
โอ้โหกดไปโอ้โหอันนี้หน้าใหญ่กว่าเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เริ่มเหมือนแล้ว พ่อ
ไม่เหมือนกันเลย
เฮ้ยอ๋อ ตี
ไม่มีทางทำลายได้
พอแล้วพอแล้ว มันต้องเจอ สกิบิดี้โหนี่ ใครทาลิปสติกให้ฉันเนี่ยดูปากฉันสิ <laughs> แดงแป๊ดเลยแต่ดูฟันฉันดิเหลืองอ๋อยเลยสงสัยจะไม่ได้แปรงฟันมาหลายปีครับ โอเคได้ลุย ติ ปล่อยเจ็ตขึ้นไป โอ้ยลอยลอยลอยขึ้นไปแล้วลอยขึ้นไปแล้วลอยขึ้นไปแล้วจ้า ลวงแอะ
สอยมะนาวได้ลูกหนึ่งเลย
โอ้โหใส่มะนาวฉันไปลูกมะนาวได้ไง
โอ้ได้ดีเลยเพื่อน
โอ้ได้นี่ตัวนี้มี jetpack อยู่ด้านหลัง
มันถึงเวลาที่เราต้องเจอกันแล้ว
มาเลย จิงจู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 โอ้ย
ทำให้ใบช็อตแตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหเดี๋ยว ตัวฉันก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วสิ
อ้าวตัวใหม่ก็ได้มี safe zone ด้วย
ใช่ไม่ตัวเนี้ยแค่นี้ก็น่าจะจัดการได้แล้ว เราแอบเข้าไปที่รังเขาก่อนเลย
ฉันให้อีกสิบตัว
สิบตัวเหรอเฮ้ยตัวนี้มีสีทอง แสดงว่าอยู่พวกเดียวกับเรา เฮ้ยนี่ไง แม่นี่ไง อันเนี้ยแม่ฉัน
ยังไม่เหมือนเลยนะเนี่ยดูดิหัวอันนี้หัวยังใหญ่กว่าอีก
อ้าว คิดว่า ทุกตัวไม่ว่าใครจะเพิ่มขึ้นมา แค่มีฉันตัวเดียว ถ้าฉันกดปุ่ม
ถึงเวลาทุกที่ทุกทาง
ถ้าฉันกดปุ่มสีแดงตรงนี้เมื่อไหร่นะ ระเบิดนิวเคลียร์ก็จะเริ่มทำลาย เฮ้ย
ทุกคนลบ
เย้ยเตรียมตัวกดระเบิดนิวเคลียร์ ตึ๊ด
โอ้หลบทัน
ยังฉันกดไม่โดน <laughs> ออกมาแล้วใช่ไหมกดตึ๊ด ยังยังกดไม่โดน <laughs> เอ้ยกดระเบิดนิวเคลียร์ตึ๊ด
หลบทัน
จื
หลบทันหลบทัน
ด
ขอหลบ
นับเวลาถอยหลัง จืดจับตูม โอเคครับ
โอ้ยยังไม่ระเบิด
โอ้โห ตายหมด อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็มาต่อสู้กันครับเป็นไงสนุก
ยังไม่ได้รีวิวเฮฟวี่เลย
เหรออ่ะมาต่อสู้กันเป็นไงสนุกไหม
สนุกครับ
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์ก็แชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย
ยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิอ้าวเฮฟวี่สกิบิดี้ไม่ได้ออกลงใช่ไหม
หยุด
โดนระเบิดตายไปเลยเอื้อ